เราอาจจะได้ยินข่าวคราวบ้างนะคะช่วงเวลาที่ผ่านมา นักร้องนักแสดงชื่อดังระดับตำนานอย่างอาต้อยเศรษฐาได้เผชิญหน้ากับอาการป่วยและกำลังต่อสู้กับโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งอยู่ค่ะระหว่างที่อาต้อยได้พบเจอปัญหาด้านสุขภาพอีฟพุทธิดาศิระฉายาลูกสาวแสนรักของเขาได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณจันทนีธนรักษ์เป็นผู้แทนพระองค์พระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยมให้แก่คุณพ่อเศรษฐาศิระฉายาศิลปินแห่งชาติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ข้าพเจ้านายเศรษฐาศิระฉายาและครอบครัวจักเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยความจงรักภักดีและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เขาได้ผูกพันและใกล้ชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์คุณต้อยเศรษฐาศิระฉายาผู้ชายที่ผ่านช่วงเวลากว่า 60 ปีในวงการบันเทิงผ่านงานทุกอย่างทั้งการเป็นนักร้องนำวง The Impossible และกวาดรางวัลมาแทบทุกสถาบันรางวัลเมขลาโทรทัศน์ทองคำสาขาพิธีกรจากรายการมาตามนัดและน่ารักน่าลุ้นรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีปีพุทธศักราช 2519 สาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมจากเรื่องฝ้ายแกมแพรผู้กำกับละครโทรทัศน์เขยบ้านนอกรายการเรตติ้งสูงสุดของช่อง 3 ในขณะนั้นพิธีกรบนเวทีคอนเสิร์ต True Academy Fantasia ทุกซีซั่นประธานกรรมการมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 ได้รับรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมปีพุทธศักราช 2552 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากงาน Nine Entertain Award ครั้งที่ 2 และรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้องปีพุทธศักราช 2554 ค่ะและแน่นอนว่ารางวัลที่เป็นเกียรติยศแห่งชีวิตกลายเป็นแรงใจและกำลังให้เศรษฐามุ่งหน้าทำงานในหน้าที่ของตัวเองด้วยความสุขเย็นในหัวใจ ที่เกิดขึ้นจากพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ในครั้งนี้เศรษฐาได้รับรางวัลพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเขาได้เล่าเอาไว้ว่าผมเข้ารับพระราชทานรางวัลจากพระองค์ถึง2ครั้ง ครั้งแรกเป็นรางวัลพระราชทานการประกวดวงดนตรีสตริงคอมโบชนะเลิศ ซึ่งจัดโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ปี 2512 วง The Impossible ที่ผมเป็นนักร้องนำได้รับพระราชทานรางวัลจากพระหัตถ์ของท่าน มันตื้นตัน ปลื้มใจ มันเหมือนกับเรามีพลังที่จะทำงาน จริงๆแล้วเมื่อก่อนไม่ค่อยชอบร้องเพลงเท่าไหร่ ชอบเรียนหนังสือมากกว่า แล้วพอประสบความสำเร็จตรงนั้น เราก็รู้สึกว่านี่แหละทางของเรา พระองค์มาโปรดแล้ว หลังจากนั้นผมก็กระโดดเข้ามาอยู่ในวงการภาพยนตร์ ก็ได้มาเล่นเรื่องฝ้ายแกมแพร ปีพุทธศักราช 2518 คู่กับคุณดวงดาวจารุจินดา ส่วนอีกหนึ่งคู่ เป็นคุณนาถภูวนัยกับคุณอรัญญานามวงศ์ แล้วก็ได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ตุ๊กตาทอง จากเรื่องนี้ จากพระหัตถ์ของพระองค์ ตอนที่หนังเรื่องฝ้ายแกมแพรส่งเข้าประกวดรางวัลตุ๊กตาทอง ตอนนั้นผมไปทำงานอยู่ที่ไทเป ป้าเขาก็ส่งหนังสือพิมพ์มาให้ดู บอกว่าผมได้รับรางวัลตุ๊กตาทองจากพระองค์ด้วยนะ จะกลับมาได้ไหม เราดีใจมาก บอกกับป้าไปว่าถ้าได้เข้าเฝ้าในหลวง ยังไงก็ต้องไป ผมก็ขอลางานที่นู่น แต่พอวันที่จะบินกลับมา มีพายุเข้า รอเครื่องบินอยู่ 3-4 ชั่วโมง ก็ไม่มีเครื่องบินยอมขึ้นเลย พายุรุนแรงมาก เจ้าหน้าที่เขาให้กลับไปรอที่โรงแรม ถ้าเครื่องบินขึ้นได้ เขาจะโทรไปตาม ผมก็กลับไปรอที่โรงแรม จนถึง 3-4 โมงเย็นได้ เขาก็โทรมาตามว่ามีเครื่องขึ้นนะ ลำเดียวเลย ถ้าคุณจะไปต้องมาเดี๋ยวนี้ ตอนที่ผมไปถึงสนามบิน ท้องฟ้ามันเป็นสีชมพูเลย น่ากลัวมาก โอ้โห เร่งกันน่าดู วิ่งกันตุบตับไปขึ้นเครื่อง พอเครื่องเริ่มบิน ทีนี้พายุเข้าอีกรอบเลย พอเครื่องยกหัวขึ้นเท่านั้น มันเหมือนลมอัดเข้าที่ใต้ปีกดังโป้งป้าง ผมนี่นึกถึงในหลวงอย่างเดียวเลย ขอให้ได้ไปเข้าเฝ้าพระองค์เถิด เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เหมือนเรานอนอยู่บนเครื่องบินหงายท้อง เขาบินขึ้นฟ้าหนีพายุอย่างเดียวเลย โอ้โห มันน่ากลัวจริงๆ ในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพจนได้ ครั้งนี้ผมไปรับรางวัลที่พระราชวังดุสิต ทุกคนที่ได้รับรางวัลพระสุรัสวดีในปีนั้น ก็เข้ารับพระราชทานรางวัลพร้อมกัน เท่าที่จำได้ มีคุณโยทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา สาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องปราสาท ปีพุทธศักราช 2519 ความรู้สึกเหมือนได้เกิดอีกแล้วชีวิตนี้ เหมือนมีน้ำมนต์พรมรดศีรษะ มันเย็นวาบไปทั้งตัว ตื่นเต้นมากครับ เวลาที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ทีไร ก็แอบมองเห็นว่าสายพระเนตรของพระองค์ทรงพระเมตตามาก จะทรงอมยิ้มตลอดเวลา แล้วหลังจากนั้นผมก็แจ้งเกิดในฐานะนักแสดงเลย เรียกได้ว่ารางวัลจากพระหัตถ์ที่ได้รับจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น มาเปลี่ยนชีวิตของคุณต้อยเศรษฐาตลอดกาลค่ะ นอกจากนี้ตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ เขาได้น้อมนำคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้กับชีวิตอยู่เสมอ โดยหลักที่นำมาใช้ก็คือ เศรษฐกิจพอเพียง และการให้นั่นเองค่ะ เขาได้เล่าเอาไว้ว่า ผมว่าจริงๆทุกคนก็บอกให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องที่ผมรับมาจากพระองค์ท่านได้มากที่สุด คือเรื่องความไม่เห็นแก่ตัว รู้จักให้ รู้จักเผื่อแผ่คนที่เขาลำบากมากกว่าเรา ผมรู้สึกว่าการกระทำของท่านเนี่ย เหมือนกับให้ความรักกับทุกคน ถ้าเราให้ความรักกับใครก็ได้ เราให้มาก คนก็จะรักเรามากครับ เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านที่เป็นประชากรของท่าน 70 กว่าล้านคน แห่มารักพระองค์ท่านคนเดียว ฉะนั้นผมเชื่อในเรื่องนี้มาก เราทำดี รู้จักเผื่อแผ่ ไม่คิดว่าเราเป็นใหญ่เป็นโต เหนือกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ ตรงนี้ผมคิดว่าผมได้ตัวอย่างจากพระองค์ท่าน ผมก็จะให้ความช่วยเหลือกับหลายๆคน เท่าที่ผมมีโอกาส ตอนนี้ผมก็สวดมนต์ทุกวัน ที่วัดเทพศิรินทราวาส สวดตั้งแต่พระองค์ท่านประชวรอยู่ พอท่านสวรรคต ตอนนี้ไม่มีวันว่างเลย แต่ก็สวดทุกวัน นี่ก็คือสิ่งที่เราก็ให้ นอกจากเราจะถวายเพลเป็นพระราชกุศลแล้ว คนต่างๆที่อยู่ในประเทศก็ได้อานิสงส์ผลบุญไปด้วยครับ อยากบอกให้พระองค์ท่านได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุดครับ พระองค์ท่านทำงานมามากแล้ว อยากให้พระองค์ท่านได้พักผ่อน ไม่อยากให้ท่านห่วงกับประชาชนคนไทย ผมว่าท่านห่วงเหลือเกินกับความสามัคคีของพวกเรา ซึ่งมันอ่อนไหวมาก มันเป็นปัญหามาหลายปีแล้วครับ ท่านก็ไม่สบายพระทัยเรื่องนี้ ก็ขอให้ท่านอย่าทรงห่วงเลย ยังไงพวกเราก็จะพยายามกันอย่างที่สุด ผมว่าความสามัคคีของคนไทย เป็นพระปณิธานที่ท่านตั้งพระทัยไว้ว่าต้องทำให้ได้ เพราะถ้าทำไม่ได้ ประเทศชาติก็จะลำบาก ถ้าร่วมมือกัน ทำงานด้วยความรักใคร่ มีความยุติธรรม เผื่อแผ่ไปถึงกันหมด ประเทศไทยเราไปได้ และไปได้ดีขึ้น ผมว่าไม่มีประเทศไหน น่าเที่ยวเหมือนประเทศไทยครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีอวดมีโชว์ ให้คนต่างประเทศมาแล้วตื่นตาตื่นใจ เรามีพร้อม ถ้าเรารักกันจริงๆ ประเทศไทยเติบโตที่สุดมากกว่าคนที่อยู่ในแถบเดียวกันกับเรา และในวันนี้หลังจากที่อาต้อยต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดมาอย่างยาวนาน วงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือไปอีกหนึ่งคนค่ะ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาได้เสียชีวิตในวัย 77 ปี ในโอกาสนี้อยากจะขอขอบคุณถึงอาต้อยเศรษฐาที่สร้างความบันเทิงและความสุขให้แก่ชาวไทยมาอย่างยาวนาน และขอส่งกำลังใจและแสดงความเสียใจไปสู่ครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาด้วยค่ะ